เอาเฮ้ยเฮ้ยเอา
อ้าว
รอฮะ
ไม่ห้ามหน่อยนะ
นี่อ๋อกำลังจะบอกว่านี่มาแค่นี้เหรอเนี่ย
ไม่ดีว่าเราต้องการให้คอนเสิร์ตกระชับพอดีเลยนะครับ
อ๋อเอางั้นก็ปล่อยไป
ไม่ชวนคุยอะไรหน่อย
อ๋อ
จะให้กลับจริงๆเหรอ
เอาสักหน่อยก็ได้
เดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อนครับคุยกันก่อนครับอย่าเพิ่งยืนกุญแจไว้ก่อนดีกว่า
อ๋อ ครับคุยก่อนเนาะขอบใจมากมา
ใช่ไหม
จริงๆอยากอยู่แล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตรับ ดอกไม้ช่อใหญ่ก่อน
ของใครอ่ะ
ขอบคุณครับ ไม่ได้ให้ผมเหรอ
โอ้ ขอซูมเสื้อด้วยครับซูมเสื้อ
ไอ้สน ของแก
ขออนุญาตครับขออนุญาตทุกคนขออนุญาตครับ
นี่
ครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ เชิญกูมาทำไมเนี่ย แต่ขอโทษ
เดี๋ยว
ช่อนี้ของผมแน่น้อง สองช่อไม่ธรรมดาสองช่อของผมใช่ไหมครับให้ผมครับ ไอ้เล็กครับไอ้เต๋อ ไอ้เล็ก ยังอีกครับผม
ยังอีกยังอีก
ไปครับ ขอบคุณครับ เมื่อกี้เขาทำอะไรกันน่ะ มันเป็นประเพณีการมอบดอกไม้ เห็นป่ะเมื่อกี้เขาทำอะไรกัน เอาไม่ใช่เหรอ เขาต้อง เชื่อฟูด้วย เอาไม่ต้องเหรอไม่ต้องเหรอเอาไม่ต้องไม่ต้องเล็ก เสียใจด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับ
อีกช่อหนึ่ง
วันหลังก็ได้
ก็ไม่ใช่ของกูเต๋อ เอาเฮอได้
ยอมโทษผมได้ไหมครับ
นี่ของแม่กูแน่นอน แม่เชิญมอบให้ไอ้บอยเลยครับไม่ต้องรอไอ้บอยมา นี่ นี่ แม่เขาให้กูครับผม ฝากให้เจมส์จี
อ้าว
ไม่ใช่ของพี่ออฟของพี่ออฟ
ผมขอขัดจังหวะนิดนึงครับ บอสขอขัดจังหวะนิดนึงครับปานนท์
ครับ
มานี่ดิ
ครับ
เราทำอะไรไว้
ฮะ
เราทำอะไรไว้
อะไรอะบอส
มีคนมาหา
เฮ้ย
อะไรเนี่ยเหรอ เฮ้ย
เอาขอเสียงหน่อย
เราอยากเห็นจริงๆเวลาเขามอบดอกไม้กันแบบเมื่อกี้
อะไรพี่ ขอบคุณมากครับ
แค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้ว
อ้าวนี่ของใครครับ อ๋อคุณแอนทองผสมมาด้วยเหรอครับ
แอนให้ใครอ่ะแอน
พี่แอนขอบคุณมากครับพี่สยาครับขอบคุณมากครับ
น้ำตากูจะไหลแล้วตอนเนี้ย
ด้วยร้อยด้วยวะ
เดี๋ยวสยา สยา
เมียจ๋าเมียนั่งตรงไหน กูอยากจะร้องโอ้มาจริงด้วยมาจริงด้วย อันนี้ก็เรียกอะไรเป็นเรื่องของความรักนะผมไว้เลย คนเราเนี่ย ถ้าใช่แน่นอนยังไงก็มาอย่างผมเนี่ยมาไม่ต้องให้ผมก็มีความสุข
ไม่ถึง
ผมมั่นใจว่าเนี่ยใช่แล้วภรรยาของผมบางคนเขาก็มั่นใจนะ
หยุด
เดี๋ยวบางคนก็มั่นใจเขาก็แบบว่าเขาก็มาแล้วเอาดอกไม้มาให้เขาก็มีความสุขกัน แต่บางคน ยังไงก็ไม่มา
โอ้
ตาซึมเลย
โอ้ยจุกอะจุกอะ
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
ลูกผู้ชายอย่างเรานะ ขอแค่รัก ยังไงเราก็ได้รักน้องเชื่อพี่ ไอ้ที่ผ่านมาถ้ามันไม่ใช่ก็ปล่อยมันไปเถอะ นะ รักแท้มีจริงน้อง เชื่อพี่
เราแลกเบอร์ไว้เลยดีกว่า
เสียใจ ที่ไม่มีโทรศัพท์
เรื่องจริงนะ เฮ้ยเพลงเข้ามาทำไมเล่า
เอาเหรอ ทักทายอาจจะไม่ทั่วถึงนะน้องตอนนี้
เอา พี่อ๊อฟ
น้องเดอะสตาร์
เดี๋ยว
ยินดีด้วยนะครับ
พี่แขก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ยอม
โอ้
โอ้ยมาเร็วไปเร็วมาก
โอ้
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
ขอเสียงปรบมือให้แม็กซ์นีด้วยครับ
เดี๋ยว
เอ๊
มากันให้หมด
วันนี้
ไปไหนฮะไปไหนฮะ
พี่ออฟครับไปไหนครับ
ไม่ กูมีทางลงทางนู้น
เอ้ย
อยู่ด้วยกันก่อนครับพี่
กลับมาก่อนครับ
ทางลงทางนู้นมีลงได้หลายทางชีวิตมนุษย์มันไม่จมอยู่แค่นี้หรอกไว้
พี่ออฟพี่ออฟผมว่าฝั่งนี้ของพี่แน่เลย
ไม่ใช่อ่ะ
ขออนุญาตพี่ออฟครับพี่ออฟ
ยืนทำหน้า <laughs> ทำตาเปล่งๆเนี่ยไม่เคยมองกูสักคนละ
โอ้ โอ้
รอสักครู่นะจ๊ะหนูมีคิวหนูมีคิวตอนนี้พี่ขออนุญาตล่ำลาน้องๆก่อนพี่ขอโทษพี่อาจจะทักไม่ทั่วถึงน้องฮั่นพี่ชอบท่าเต้นน้องมากรู้ไหมว่าพี่ทำมาตั้งแต่เกิด
ฮะ ครับผม เฮ้ยยังไงฮะ
จริงพี่ทำมานานแล้วแต่ตอนนี้กูลืมไปหมดแล้ว ทำไม่ได้แล้ว
พี่ออฟครับ
ครับ
พี่ออฟครับขออนุญาตเรียกนะครับผมโทษทีครับทุกคน
พี่
น้อยๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวก่อน
ยังเดี๋ยวเด็กผมมา
ฮะ
เด็กมา
อ่ะ
ครับ โอ้โห
โอ้โห
นี่ใช่ไหม
พี่สนเราแลกลายดอกไม้เราใช่ป่ะ เราแลกลายดอกไม้แล้ว
พี่สนครับถ้าจะขนาดนี้ก็เชิญน้องๆขึ้นมาบนเวทีเลยดีกว่า หรือไม่พี่สนก็ลงไปข้างล่างเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะ
น้องนางงามน่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ทราบว่าน้องๆเมื่อกี้นะครับที่ให้ดอกกุหลาบนะครับได้ลงชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ไว้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะพอนั่งไหนนะ
เดี๋ยวนะครับ กระเทย
กูว่าคอนเสิร์ตเลยดีกว่ามึงเนี่ยรับดอกไม้ ฮะ
กระเทยมา น้อง
ไอ้สน
อะไรนะครับ
มึงไปยืนคนเดียวตรงนู้นแล้วให้ดอกไม้มึงไปก่อน
แยกไปเลยดีกว่า พอดีว่านางเอกในเรื่องผมเนี่ยมี10 คน
เหรอ
เขาเลยต้องให้ครบอันนี้คือคนที่คู่กับผมนะครับน้องวายนะครับ
อ๋อ
โอ้ย
อ่ะ
ต่อไปครับ
ครับผม
ต่อไปนี่
คุณยุ้ยครับ โอ้โห
พี่สน
ยังอีกยังอีก
น้อย
คนนี้ชื่อน้องวอดก้าครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ไม่ใช่
ของใครครับ สนนะครับ
ขออนุญาตจริง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เออบอกแล้วให้แยกไปรับไง
ช่อนี้พี่ยินดีให้รับเลยสนเอาดอกไม้ให้พี่กันแล้วกันนะ
อ่ะ
น้อย ไปครับ โอ้โหนี่ แถวนี้แถวเดียวรวมกัน1,000 กว่านะฮะ นะ อย่าบอก มียผมนะ ผมรวยแล้ว ทิปกูไม่ให้
นี่ต้องเลี้ยงใหม่เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะ
ทิปกูไม่ให้ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตกล่าวลานิดนึงเดี๋ยวน้องอยากจะรับดอกไม้อย่างไรทำเชิญนะฮะ
ครับ
นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมเวทีเดียวกับน้องๆทุกคนบอกได้เลยว่าดีใจมากนี่ไม่ใช่คอนเสิร์ตหล่อมากๆนะแต่เป็นคอนเสิร์ตเก่งมากๆครับนะครับทุกคนน่ารักมากนะฮะแล้วก็มีคำถามหนึ่ง
ครับ
ก็คือว่า ในฮอลล์เนี้ยใครหล่อที่สุดนี่ใครหล่อที่สุด ใครหล่อที่สุด ไม่ใช่ ข้างบนนี่ไม่ใช่สักคนคนที่อยู่ข้างๆคุณครับ คุณมากับใครคุณมองไปข้างๆนั่นน่ะหล่อของจริง หล่อสัมผัสได้ข้างบนเป็นของปลอมแต่ต้องไม่ได้ข้างล่างอยากทำอะไรก็ทำนะ หล่อของจริงอยู่ตรงนั้นนะฮะนะครับขอให้มีความสุขกับคอนเสิร์ตเก่งมากๆของน้องๆทุกคนสำหรับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ
ขอบคุณครับพี่โอ๊ต ขอบคุณครับด้วยครับผม